เลยเนี่ยตอนนี้ สบายดีครับเจ้าว่าเล่บารมีไซเนาะตอนนี้เขาอยู่ที่บ้านนี่ก็จันทร์สว่าง จันทร์สว่างเมือง สีโคตรบองเพื่อมาสร้างเงินให้กับไอ้พร แต่ว่า ไอ้เรื่องสร้างเงินไอ้พรของคุ้มหนึ่งเก้าสี่สบายดี เอฟ ซี ตอนนี้ เอฟ ซี ที่มาเข้ามากดไลค์กดแชร์ก่อน ค่อยอยากถามว่าเป็นอย่างนั้นตำรวจอยู่ใต้บ่ตำรวจว่าหรือไม่กองร้อนว่าปกสว่า ตำรวจว่าพอ ค่อยฮู้ว่ากดไลค์กดแชร์กับ เอฟ ซี ตอนนี้ร้อยห้าคนเล่นบ่ หนึ่งบ่ฮอดหนึ่งนาทีร้อยห้าคนร้อยหกสิบเจ็ดละกดแชร์ไปคนละแชร์ไปค่อยอยากฮู้ว่าดีนี่นะ อยากให้เรื่องนี้นะส่งถึงพลโทเพิ่นนะพลโทเนี่ยก็ พลโทวิไลเนาะให้พลโทวิไลเพิ่นลงตรวจสอบได้บ่เป็นหยังเป็นหยังไปตบหัวเรา ไม่บ่เข้าใจ คันจับเราค่อยกับบ่ว่าเราเออสมมุติว่าเราเฮ็ดผิดเนาะค่อยก็บ่ได้เข้าข้างเราบ่ได้เข้าข้างตำรวจตำรวจเขาบ่ได้บ่ได้ด่าบ่ทุกคนเด้อค่อยเว้าผู้เดียวที่ว่า ที่ว่าไปตบหัวเราน่ะไปตบหัวเราอย่างละหมอที่ตบหัวเราน่ะเป็นหยังคือบ่ถูกจับเนี่ยสนะไปจับเราให้หยังเขาเห็นชุดเราเขาเจ้าส่งลงมา Facebook ข่อยมื้อเช้านี่นะ แล้วก็ส่งลงมาทางกลุ่ม WhatsApp ข่อยน่ะไปตบหัวเราแล้วยังจับเราเข้าคุกอีก จับเราเห็นหยังข่อยบ่เข้าใจเจ็ดร้อยสี่สิบห้าคนเข้ามาตอนนี้นะกดไลค์กดแชร์ข่อยบอกกดแชร์ไปเลยนี่นะข่อยยังฮู้ว่าเป็นหยังไปตบหัวเรา อยากฮู้ซื่อๆว่าตบหัวเราแล้วเจ้าบ่มีความผิดบ่ แล้วเป็นหยังต้องไปจับเรา ไปซ่องหาข้อมูลมาแล้วตำรวจผู้นั้นน่ะซื่อหยัง แล้วโควิดค่อยสิไปหาเราเอง ไปซุกยู้อาชีพเราแล้วอาชีพตีผ้าตัวไอ้นี่บ่ เราฆ่าวุ้นบ่ เออฆ่าผ้า เอาเก้าร้อยหนึ่งกิกแล้วหนึ่งกิกแล้ว แซ่ไปเลยซีตอนนี้นะไปตบหัวเราให้หยังเขาจะหัวไปตบหัวเราให้หยังเท่าเบอร์สิบมานะตำรวจนะเจ้าหน้าที่นะซื้อหยังแล้วแม่นไผเอารายชื่อไม่ค่อยแน่ อยากให้พลโท พลโทวิไลเนาะหล่าคำฟองเนาะให้เพื่อนไปเบิ้งรถ เรายังเข้าคุกแล้วเป็นอย่างเจ้าคือบอกจากเวียกซะนะไปตบหัวเราให้หยัง เจ้าว่าเจ้าจับเรานะพวกข่อยบ่ได้ว่าอย่างจับรถคันเราเฮ็ดผิดแท้เขาก็บ่ได้ว่าอย่างดอกเนาะ เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เฮ็ดผิดอันนี้ เรากำลังสิลงจากรถแล้วจุบุยูเจ้าย่างไปตบหัวเราตบหัวเราเฮ็ดหยัง แม่นบ่ล่ะ โอ้ เราตีเราก็ตีรถเราแล้วไปตีตำรวจพวกเจ้าไปตบหัวเราตบหัวเราข่อยก็บ่ว่าดอกขอโทษกันแล้วก็แล้วผันไปจับเราจับเราข้อหาหยังข่อยอยากฮู้เดี๋ยวนี้นะพันแปดร้อยคนแล้วแซ่ข่อยเนี่ยแซ่ข่อยก่อนนี่นี่ข่อยอยากฮู้ว่าเราอยู่ใส่แล้วโควิด ข่อยสิลงไปรถบ้านเราอยู่ไสก็จำปาสักมา เหตุเกิดนี่สารวันบ่ ซอกดูทีมงาน เหตุเกิดสารวันสองพันคนที่เข้ามาก็เลยก็แชร์ข่อยก่อนนี่นะ สองพันหนึ่งร้อยคนแรกก็แชร์นี่นี่เป็นยังไปไปตบหัวเรา ຈຳປາສັກເນາະພໍ່ເນາະแม่นบ่ ทีมงานกฎหมายเขาว่าจำปาสักอยู่บ่อยู่ เจ้าตบหัวเรานะเจ้าเราเราไม่มีการยืนครึ่งได้คอยเบิ่งคลิปนะยืนครึ่งบ่ขอโทษเรา แล้วอยู่บ่อยู่เฮ็ดได้ไดว่าไปจับเรามาดีนะ เมื่อเช้าที่เขาส่งมาก็เห็นเราใส่สุดนักโทษ เอากระลับมือจับเรา ถ้าสมมุติว่าเดเอามานี่เอารูปมาเบิ่งนี่รูปยืนยันนี่นะนี่นะ แล้วก็มีคนใจดีเนาะนางมวยเนาะถ้าเราออกจากคุกมาแล้วสิซื้อรถให้เราบ่ซื้อรถจักรให้เราใหม่แต่สำหรับทีมงานค่อยกับทีมงานบริษัทสมาไซมานี่ดูผู้ใดก็ได้ยืนอวยหลังมา ยืนอวยหลังมาอยากอยากโซกาสมาไซ สมาไซเฮาเนาะบริษัทสมาไซ สมาไซจำกัดผู้เดียว จะคอ อันน่ะสุกยูอาชีพเราอาชีพตีผ้าแล้วนะคอยสิซอยเหลือเราทางด้านนั้น แต่ก่อนอื่นมัดแซ่ไปก่อน แล้วก็ขอความเป็นธรรมให้เราไปจับเราให้หยังอันที่หนึ่งนะเอาเหตุและผลมาอันที่สองแม่น ผู้ที่ตบหัวเรานะคือบ่ได้รับการปฏิบัติวินัย แม่นตัวไปตบหัวเราให้หยัง โอ้ เราเห็นหยัง จับเราน่ะในข้อหาหยังขอให้เฮาฮู้แน่คันเฮาฮู้ว่าโอ้เราผิดข้อหานี้เขาก็บ่ว่าหยังแล้วการประกันตัวล้านโทษใดเราผิดมาตราใดก็ว่ามาตัวเขาบ่ได้ว่าหยังเนาะ การที่มีคนซอยประกันตัวเราออกมานะนี่นี่นะแฮชแท็กไป สี่พัน คนก็คอยแชร์ให้มันฮอตหมื่นวิวได้บ่นี่ตอนนี้นะ สี่พัน สี่พันสองร้อย วิวค่อยอยากฮู้ว่าเป็นอย่างยุบยุเราไปตบหัวแล้วนี่นะเอาอำนาจไอ้ยุบยุหรือย่างไปใส่หัวแล้วนี่นี่ขั้นเราตบหัวเจ้าเจ้ามากบ่เจ้าหน้าที่คอยถามเจ้าแน่ คอยไปได้ว่าเจ้าหน้าที่บัดประเทศเด้อคอยเว้าบักเบอร์สิบบักเดียว เดี๋ยวนี้นะ ไปตบหัวแล้วยัง
แฮชแท็กตบหัว
โอ
ตบหัว้เฮ็ดหยัง
ตบหัวอะไรยังบ่ขอโทษเขาอีกแล้วก็ยังไปจับใส่คดีคดีคดียังกระแจ้งมาแล้วว่า กุ้มใดตำรวจใดซอกหามาพวกคอยสิลงไป ว่ามันเป็นอย่างเอาความยุติธรรมไปโลด คนในประเทศสิได้เห็นว่าเจ้าเฮ็ดเวียกกันแนวใด คอยสิไล่สดไปพร้อมผู้ใดบ่อนุญาตให้คอยนะคอยสิ โทรหาคันเทิงเพื่อขออนุญาตไปเว้านำเจ้าไล่สดเว้านำเจ้าโลดเจ้าเป็นไผเฮ็ดได้ว่ากล้ามาตบหัวเรา เจ้ามาเอาอำนาจเก่งทำไมมาตบหัวเขา ตบหัวผู้นั้นแหละตบหัวผู้นี้เจ้าแน่เจ้าท่าตีเดียวเดียวแม่พวกคอยสิบ่เว้าอย่างยุบยุย่างไปตบหัวเขาเจ้าต้องให้เหตุและผลเขาสตัวบอกเจ้าเป็นเจ้าหน้าที่นะ เจ้าไปตบหัวเขาจังใด
อันนั้นไอ้ไทยติ่งไว้เด้อเพราะว่าอันนี้มันเงียง
มื้อนี้บริษัทสมาไซของพวกเราเนาะ
เดี๋ยวโทรศัพท์มันสิแตก
มาในนามสร้างบ้านเฮือนให้อยู่ที่ บ้าน
บ้านจันสว่าง
จันสว่าง
สีโคตร
สี่โคตรคุ้มหนึ่งเก้าสี่เพื่อสร้างเงินในไอพรแต่ค่อยเห็นรูปและเห็นความบ่ยุติธรรมความมันยุติธรรมเมื่อเช้านี้มา ไปตบหัวประชาชน และตื่นเช้ามา และไปจับเราใส่กระลาบมือเพื่ออย่าง บอกดู